สวัสดีครับ พบกับผมนัทบอนไซครับ คลิปนี้ก็ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะฮะ เพราะว่า อี พี ที่แล้วก็ได้ทำการ กรีดให้ดูเป็นการกรีด เปิดยอดนะฮะ สำหรับการกรีดก็มีอยู่ สองสาเหตุ สองเหตุผลนะที่ต้องกรีด สำหรับคนที่ เลี้ยงบอนไซมะพร้าวนะฮะ มีอยู่สองเหตุผลหลักๆ คือกรีดเพื่อเปิดยอดและกรีด เพื่อสร้างลำต้นนะฮะ สำหรับคลิปที่แล้วก็ได้ สาธิตการทำวิธีการกรีดเพื่อเปิดยอดให้ดูนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะมากรีดเพื่อสร้างลำต้นให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นมะพร้าวไฟนะฮะ มะพร้าวไฟ ถิ่นกำเนิดเขาก็อยู่ที่ประเทศศรีลังกานะฮะสำหรับมะพร้าวไฟ ต้นนี้อายุก็ประมาณ ห้าหกเดือนนะฮะ ลำต้นก็ได้ขนาดที่จะสร้างลำต้นเขาแล้ว โอเคครับ เรามาลงมือกันเลยฮะ สำหรับการกรีดเราก็ควรจะเลือก ทางมะพร้าวที่ได้ขนาดที่ แก่ ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะฮะ เพราะว่าถ้าใบเขาแก่แล้วก็เขาจะทางออกนี้ฮะ ถ้าใบเขาแก่เขาทางออกนี้ ทางออกนี้ก็ ลักษณะก็แล้วแต่คนนะฮะ บางคนก็ปล่อยให้ ทางมะพร้าวเขาหลุดออกไปเอง แต่บางคนก็กรีดช่วยเพื่อจะให้สร้างลำต้นได้ เร็วขึ้น สำหรับต้นนี้ก็ผมจะออกแค่ทางเดียวนะฮะมะพร้าวออกแค่ทางเดียวเพราะว่าทางนี้เขาแก่แล้ว แล้วก็ได้ขนาดตามที่ต้องการแล้ว ค่อยๆกรีดไปนะฮะ ไม่ต้องรีบนะฮะสำหรับการกรีดสร้างลำต้น ให้โคนเขาใหญ่ได้ขนาด โคนเขาใหญ่อย่างนี้นะฮะ ให้โคนเขาใหญ่ได้ขนาด แล้วค่อยกรีด เราจะได้ลำต้นที่ อวบขึ้นใหญ่ขึ้น จะได้ดูสวยงามแล้วก็ สมส่วนกับ ใบสมส่วนกับรูปทรงของมะพร้าวเรานะฮะ แล้วก็เช่นเคยฮะ มีด ควรเป็นมีดที่คมๆนะฮะ ใช้คัตเตอร์หรือมีดผ่าตัด ก็ได้ แต่ก็ไม่ควรให้เด็กทำนะ เพราะว่าใบมีดจะ พลาดโดนมือได้นะฮะ โอเคครับ เรามากรีดกันเลยครับ การกรีดก็ กรีดออกนะครับแบบนี้เขาเรียกว่ากรีดออกถ้ากรีดเข้าก็จะกรีดแบบ เฉียนลงไปอย่างนี้แต่นี้กรีดออกกรีดออกมาอย่างนี้ฮะ ถ้ากรีดเข้าก็บางทีก็จะไปโดน ข้างใน ทำให้เป็นแผลหรือเสียหายได้นะฮะ ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบ การทำบอนไซต้องใช้เวลานะฮะ จะให้สวยวันสองวันนี่ก็คงจะยากอะ่ะ ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะ ได้ต้นหนึ่งที่สวยนะฮะ ใช้เวลานานเหมือนกัน ค่อยๆทำไป นี่ฮะ ก้านเขาก็แก่แล้ว เราก็ สังเคราะห์แสงมาได้แล้วเราก็ โอเคได้เวลาก็ ตัดทิ้งได้เลย แล้วก็ตกแต่งตรงโคนเขา เพื่อที่จะให้ ทางมะพร้าวตัวนี้ ทางออกอีกนะฮะเราก็ แต่งตรงนี้ คมมากเลยผมก็เสียวเหมือนกันนั่นเอง มีดค่อนข้างคม ใบมีด ก็พลาดโดนมือมาหลายทีเหมือนกันก็เสียวๆ ขนาดกรีดประจำก็ยังโดนนะฮะ ก็ต้องค่อยๆเบามือทำ ใบมีดคมคมมาก อาทิตย์และที่แล้วก็ได้แผลฮะได้แผล ตรงเนี้ย ตรงนิ้วก้อยเนี่ย นิดเดียวเลือดออกเยอะเลย ก็ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบ บอกตัวเองด้วย ขนาดกรีดประจำก็ <laughs> ก็ยังโดนเนาะ นี่ฮะค่อยๆกรีด จะ กรีดเป็นชั้นๆเพื่อจะได้สร้างลำต้นเขา ก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับการกรีด แล้วก็ ตกแต่งหน่อยนึง การกรีดก็ไม่ต้อง ให้ปลายคัตเตอร์ออกมาเยอะขนาดนี้นะฮะเอาแบบนิดนึงเพราะว่าถ้าพลาดไปมันก็จะได้ไม่เป็นแผลลึก ประมาณนี้ฮะ ตาม อันนี้ถ้าเรามาลึก ถ้าพลาดไปก็ กลายเป็นแผล สร้างความเสียหาย แก่ลำต้นเขาได้ เหตุผลของการกรีดเพื่อสร้างลำต้นก็เหมือนที่ผมบอกฮะ สร้างให้เขาอวบเขาใหญ่ขึ้นเพื่อ เพื่อที่จะให้สมส่วน ให้เป็นบอนไซให้ต้นเขาแคระ ถ้าเราไม่กรีดก็ได้ไหมได้ครับได้ก็ปล่อยให้ทางเขาใหญ่ขึ้นแล้วก็แก่ขึ้นแล้วก็ร่วงไปเองตามธรรมชาติก็ก็ทำได้นะฮะ ก็สามารถทำได้แบบนั้นแต่ต้องใช้เวลานานหน่อยแบบนี้ก็ช่วยเขาไปอีกถ้า ได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วก็ ก็โอเคก็ทำได้ฮะทำได้ ก็แล้วแต่คนนะฮะก็แล้วแต่บางบางท่านก็ทำแบบ เร่งด่วน บางท่านก็ใช้เวลาใจเย็นใช้เวลานานก็ ก็สวยไปอีกแบบฮะ ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่บุคคล แล้วแต่คนที่สร้างฮะเป็นงานศิลป์ชนิดหนึ่ง สำหรับบอนไซมะพร้าว เป็นงานศิลปะที่มีชีวิตนะฮะ ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบเน้นไม่ต้องรีบฮะ สำหรับบอนไซมะพร้าว คนเลี้ยงบอนไซต้องใจเย็นนะฮะ ใจร้อนก็ ทำไม่สำเร็จ เพราะว่าเขาค่อนช้า ใช้เวลาค่อนข้างนาน โตช้า เขาจะโตช้าถ้าเราปลูกลงดินนี่ ห้าหกเดือนแล้วไปไกลแล้วนะฮะเนี่ย โอเคครับก็จะประมาณนี้นะฮะ เรากรีดกรีดเป็นขั้นบันไดนะฮะกรีดเป็นขั้นบันได ครั้งหน้าก็คงจะเป็น ทางมะพร้าวทางนี้นะฮะให้เขาแก่แก่ได้ขนาดแล้วก็ใบเขาก็ เริ่ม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 แล้วเริ่มจะได้ขนาดแล้ว คงจะเป็นอีกเดือนหน้าก็คงจะเอา ทางตัวนี้ออก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะต้องลาเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับการกรีดมะพร้าว มีสองเหตุผลหลักนะฮะที่ต้องกรีดคือ กรีด เพื่อเปิดยอดตรงนี้ แล้วก็กรีดเพื่อสร้างลำต้นคือตรงนี้นะฮะทางมะพร้าว ตรงนี้ก็ต้องเอาออกได้แล้วเพราะว่าผมกรีดเปิดยอดแล้วก็มัดเขาไว้นานแล้ว ก็เอาออกได้แล้ว โอเคครับสำหรับที่นี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างงานต่อไปนะครับ เรามาเรียนรู้และสร้างงานไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ